สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่พยากรณ์ดวงรายวัน ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับดวงประจำวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2566 ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณการกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับขอบคุณในการกดแชร์กดไลค์ขอบคุณในคำคอมเมนต์ การพยากรณ์นั้นเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาจึงอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าจะไม่ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้คำพยากรณ์ดีๆนั้นเป็นพลังเป็นกำลังใจเป็นแนวทางของท่าน ส่วนคำพยากรณ์ที่ไม่ดีก็ให้ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังไม่อยู่บนความประมาทนะครับขอบคุณครับ ดวงของท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับดวงประจำวันที่ 18 มกราคมนี้นะครับ Seven of Pentacles 7 เหรียญวันเวลาของการรอคอยรอผลรับผลตอบแทนที่จะบังเกิด ให้กับการได้ลงทุนลงแรงเอาไว้นะครับบางคนก็กำลังคิดวางแผนในเรื่องของการงานหรือ การที่จะได้ทำธุรกิจใดๆนะครับที่กำลังใคร่ครวญถึงผลดีผลเสีย มีคิดอย่างรอบคอบว่าผลตอบแทนที่ออกมานั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ The Hangman การ ที่ต้องอดทนรอแม้ไม่อยากจะรอก็ตามนะครับแต่โดยความจำเป็นที่จะต้องรอต่อไปบางคนงานนั้นมีการสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับแต่การเงินนั้นก็ยังไม่มีการจ่ายชำระออกมา หรือบางท่านที่รองานอยู่นะครับก็ต้องรอต่อไปอีกกับการเรียกตัวไปทำงานหรือมีการรอในเรื่องของโอกาสในการทำงานนะครับ Nine of Pentacles 9 เหรียญ การทำงานที่มีความมั่นอกมั่นใจใน ตัวเองนะครับที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจก็ทำให้การงานทุกๆอย่างนั้นออกมาในทิศทางที่ดีเกิดความสำเร็จมีความก้าวหน้าเติบโตเกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีที่จะสร้างรายได้รายรับให้มีเข้ามานะครับ ในเรื่องการเงินนั้นการเงินก็มีความคล่องตัวที่ดีมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนโตก้อนใหญ่ๆเข้ามาชื่นอกชื่นใจนะครับหรืออาจจะ ได้รับบ้านรับรถกันใหม่ก็ได้นะครับแต่เงินบางก้อนที่ อาจจะต้อง ใช้ระยะเวลาในการรอคอยนะครับซึ่งเป็นเงินที่ อาจจะได้รับจากการสำเร็จของการงาน หรือเงินที่มีการ ตกลงที่จะมีการชำระการจ่ายให้มีการได้รับเกิดขึ้นแต่อาจจะมีการคลาดเคลื่อนในเรื่องของการใช้จ่ายเงิน เกิดขึ้นนะครับมีที่มีปัญหาบางอย่างมีเข้ามาก็อาจจะทำให้ต้องใช้ความอดทนในการรอคอยอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ในเรื่องของความรักคนโสดบางคนก็กำลังพิจารณาจากการมีสถานะในความเป็นเพื่อนนั้นอาจจะให้เลื่อนขึ้นมาเป็นแฟน ส่วนบางคนที่คบกันเป็นแฟนแล้วนั้นบางทีก็อาจจะมีการเลื่อนลดฐานะลงไปเป็นเพียงแค่เพื่อนก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ แต่โสดส่วนมากก็มีความสุขกับการเป็นโสดมีความพึงพอใจ ก็ใช้ชีวิตด้วยความสุขดีนะครับส่วนคนมีคู่ก็อาจจะมีปัญหาเข้ามาที่อาจจะทำให้รู้สึกไม่ค่อยสบายใจนัก ที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นดูนิ่งๆมีความอึดอัดเกิดขึ้นในใจนะครับก็ทำให้ไม่ค่อยมีความสุขนักในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็ต้องพยายามกับความอดทนนะครับ ก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขกายสบายใจมีเงินหลั่งไหลเข้ามานะครับการงานที่มีความมั่นคงก้าวหน้ามีความรักและครอบครัวที่อบอุ่นนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ